เปิดโฉมหน้านางเอกร่วมช่องโผล่ยินดีเบลล่าราณีเพิ่งรู้เป็นเพื่อนรักกัน นอกจากรับงานในวงการบันเทิงแล้วนางเอกสาวมากฝีมือเบลล่าราณียังเป็นเจ้าของที่ดินหลายแห่งทั่วประเทศไทยอีกด้วย เรียกว่าได้บริหารการเงินอย่างคุ้มค่า และมองการไกลจริงๆ ขณะที่ล่าสุดสาวเบลล่ายังได้ลองเอาดีด้านธุรกิจ เปิดร้านคาเฟ่ดีไซน์สวยเก๋สาขากรุงเทพ ซึ่งอยู่ติดกับ BTS วงเวียนใหญ่ภายใต้ชื่อโจส365 โดยคอนเซปต์ของคาเฟ่ art lifestyle เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งทั้งขยันสุดๆหนุ่มคนไหนได้เป็นแฟนต้องรู้สึกโชคดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลย และล่าสุดแต้วณฐพรหนึ่งในนางเอกร่วมช่องของเบลล่าราณี ได้หอบช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วย พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า Congrats to @Bella Campaign and @โจทันตยานุสรณ์ Thanks for finally bringing @Joe's Banoffee to Bangkok ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักมากมาย และวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดค่าตัวสาวเบลล่าราณี บอกเลยว่าช่วงนี้เธอดูฮอตสุดๆ ละครแน่น งานปังพรีเซนเตอร์เข้ามาแน่นมากสำหรับเรทค่าตัวเบลล่าราณี ละครที่เธอแสดงนั้นจะอยู่ที่ตอนละ 80,000 บาท ส่วนค่าตัวของงานโฆษณาจะเริ่มอยู่ที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น และสำหรับออกงานอีเวนต์อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่อครั้ง โดยปีที่แล้วเธอได้กวาดงานพรีเซนเตอร์กว่า 20 ตัวเลยทีเดียว